ตุลาอยู่เรมาโลด นี่
3886774
โอ้มันอยู่ใต้ท้องเรือ โอเคยืนได้ยืนได้
ระดับจานเล็กเนาะมาไกลเนาะ
ยืนได้ กันมาตั้ง200 โล 200เหรอบ้านกูนี่200 198 โลพี่เล้งเท่าไหร่200 กว่า
มาเดี๋ยวบูมาครับมาข้างล่างนี้เป็นหินพ่อพ่อพ่อ ไม่ยังไม่ พอแล้วยกบอลได้เนี่ยไม่ยกบอลได้ดิ
ไอ้เล้ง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 
โอ้
ขอแรงยกเลยครับ ยกเฮ้ย ไปครับไปบ้าน
มาฟังพี่มาฟังพี่เดี๋ยว
ทางเลยนะครับเปิดทางเลยนะครับ
ขอทางครับขอทางครับ
สวัสดีครับพี่ฟ้า นี่เลย
ผ้านี่วะ นี่ผ้านี่
อันนี้มันพาเขาไปไหนมาเนาะ เลยทางเลย
เอาละ